อยู่โรงงานก่อน จากเป็นเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
เจ็ดปีแล้วครับ
อ่าเจ็ดปี ลุงบอกกินมาเจ็ดปีแล้วจากอาการมากินกาแฟของเรากล่องนึงค่ะนี่ค่ะ
วันนี้เรามากินฟรีหนึ่งกล่อง
ค่ะ อันนี้ก็ให้ให้ให้ลุงให้ลุงได้กินเนาะ
แก้วหนึ่ง
อ่าคนน้องผึ่งลุงตุ่งถูกใจวิดีโออันนี้
อันนี้ซื้อแล้วครับ
ค่ะ อันนี้แกลุงมารับ มารับมารับต่อนะคะ คือลุงแกมากินแล้ว แกบอกว่าแกดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆจากแก
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยแหละ
แกเดินไม่ได้ เอ่ออาการเป็นยังไงบ้างคะ
พอกินขึ้นมันก็มันก็มันก็เราลุกขึ้นไปมามามันสะดวกขึ้นคล่องขึ้นครับง่ายๆนะ
อ่า
แต่ผมปั่นรถวินแชร์ตั้งแต่เจปาร์คถึงเจ้าพระยาวันนี้
อ่า
การร่างกาย ก็ปกติคือมันไม่เหนื่อยคือว่าเหมือนเรา ยังไงก็ปกตินะแบบไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยผมเป็นผมไม่เหนื่อยนะผม
อ่า ค่ะ
ถ้าผมไม่ได้หรอก ยกเด็กรุ่นเดียวกันมันบอกโอ้ผมยอมแพ้ลุงแล้วบอกฮะ
ค่ะ อ่า ก็ ค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะคำผิวอันนี้คือผู้ใช้จริงของเรานะคะ มายืนยันจากลุงที่แก แกมาเห็นแกตั้งแต่เมื่อวันนั้นเนาะที่พูดให้ฟังพูดให้คำผิวกับไปแดงฟังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริงแกมาหาวันนี้แกโทรมาหาเมื่อเช้าค่ะ โทรมาหาบอกว่า
มาผิดซอย
อ่ามาแล้วไปตามหาร้านไม่เจอด้วยก็บอกร้านแบบต้องดีเตือนถามหาเออครัวคุณแจ๋วไปทางไหน <laughs> แล้วแกโทรมาหาแบบดีใจมาก อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมาลงมา สวัสดีค่ะแต๋วจ๋านะคะ